นี่นะครับ เปิดเข้ามาตรงนี้แล้วก็กด วางไปนะครับ มันก็ได้หน้านี้เราก็มาที่ปุ่มล็อกอิน ล็อกอินก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วกดตรงนี้ครั้งหนึ่ง ก็ใส่ว่าใส่ชื่อของเรา เนี่ย เนี่ย แล้วก็ใส่รหัสไปหนึ่งสองสามสี่อันนี้กดล็อกอินเข้าไป อ่ามันจะมีตรงนี้เห็นป่ะ นี่เข้ามากดวิวตรงนี้ปั๊บ อ่าแล้วก็กดเลย กดตัวเนี้ย กดรอ รอมันเต็ม เนี่ยเราจะถึงก็กดรอกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆโอเคเนาะ